พังทลายลงทันที เสียงร้องไห้เบาๆเสียงครูที่ไม่น่าเชื่อและความจริงที่โรงเรียนไม่อยากให้ใครรู้ คลิปเสียงเล็กๆเปลี่ยนเป็นสงครามเงียบระหว่างพ่อกับทั้งระบบการศึกษา เขาเป็นพ่อที่ร่ำรวย มีธุรกิจหลายพันล้าน แต่เขาไม่เคยมีเวลาพอให้ลูกสาว ลูกสาวของเขาอายุแค่7 ขวบ ชื่อ มินตรา เธอเป็นเด็กเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยิ้ม เขาสังเกตได้ว่ามินตรากลับจากโรงเรียนมักดูเศร้าทุกวัน เสื้อผ้าถูกดึงยับ บางทีก็มีรอยขีดข่วนที่แขน เมื่อถามเธอก็เพียงส่ายหัว ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำอธิบาย เขาตัดสินใจจะหาคำตอบด้วยตัวเอง เขานำกิ๊บติดผมธรรมดา ติดเครื่องบันทึกเสียงขนาดจิ๋วไว้ด้านใน เช้าวันนั้นเขาติดกิ๊บให้ลูกสาว ลูบผมเธอเบาๆ แล้วยิ้ม วันนั้นทั้งวันเขาไม่เป็นอันทำงาน รอเวลาให้ลูกสาวกลับมา รอเวลาที่เขาจะได้ฟังความจริง เมื่อมินตรากลับถึงบ้าน เขาพาเธอขึ้นไปนอนพัก จากนั้นรีบหยิบกิ๊บมาต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงเด็กๆ หัวเราะ เสียงครูเรียกชื่อ เสียงมินตราตอบเบาๆด้วยน้ำเสียงสุภาพ เขานั่งฟังต่อไป ห้องเรียนเงียบสงัด มีเสียงไม้บรรทัดกระทบโต๊ะ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ แล้วเสียงของครูหญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้น น้ำเสียงแข็ง เย็นชา มินตราเธอทำการบ้านผิดอีกแล้ว มินตราตอบเบาๆ ขอโทษค่ะหนูจะพยายามใหม่ แล้วเสียงฝ่ามือฟาดลงบนโต๊ะ เสียงมินตราสะดุ้ง ตามด้วยเสียงเก้าอี้เลื่อนกระแทกพื้น พยายามงั้นเหรอ พยายามแบบนี้เหรอ เขานั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง มือเริ่มเย็นเฉียบ เสียงต่อไป เสียงเพื่อนนักเรียนหัวเราะ เสียงล้อเลียน มินตราเด็กโง่ ทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ เสียงเด็กชายอีกคนเสริม ครูไม่ว่าเราหรอกเธอมันคนโปรดของครูนี่ เสียงครูหัวเราะเบาๆ ไม่ห้าม ไม่ตำหนิ มีแต่ความเงียบที่หนาวเย็น ทันใดนั้นมีเสียงปิดประตูดังปัง เสียงฝีเท้าเร็วขึ้น เสียงลมหายใจของมินตราเริ่มหอบ เหมือนพยายามกลั้นอะไรบางอย่าง เสียงสะอื้นดังขึ้น ค่อยๆดังขึ้นทีละน้อย เหมือนน้ำตาไหลช้าๆ เหมือนหัวใจของเด็ก7 ขวบกำลังแตกสลายทีละนิด เขากำมือแน่น เลือดในกายไหลพล่าน ห้องทำงานเงียบสนิท แต่ในหัวเขา มีแต่เสียงร้องไห้ของลูกสาวดังก้องอยู่ไม่หยุด เขายืนขึ้นช้าๆ เก้าอี้ล้มลงด้านหลัง เขาไม่สนใจ มือยังคงกำแน่น เสียงของมินตรายังวงเวียนอยู่ในหัว เขาเดินออกจากห้องทำงาน ก้าวเท้าเร็วขึ้น ผ่านโถงยาวของคฤหาสน์ หัวใจเต้นรัว เต็มไปด้วยความโกรธ และความเจ็บปวด ขึ้นบันไดทีละสองขั้น เปิดประตูห้องนอนลูกสาว มินตรานอนขดตัว กอดตุ๊กตาหมีแน่น ดวงตาปิดสนิท แต่คิ้วขมวดเหมือนยังฝันร้าย เขานั่งลงข้างเตียง ลูบผมเธอเบาๆ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เสียงในเครื่องบันทึกยังคงเล่นต่อ เธอมันไร้ค่าไม่มีทางไปได้ไกลหรอก เสียงครูพูดเหมือนกระซิบ เย็นเยียบยิ่งกว่าน้ำแข็ง เขาหลับตาแน่น สูดหายใจลึก แล้วเปิดตาขึ้น ในดวงตามีเพียงความแน่วแน่ เขาลุกขึ้นอีกครั้ง หยิบโทรศัพท์มือถือ กดเบอร์ส่วนตัวของเลขา น้ำเสียงของเขานิ่ง แต่แฝงไปด้วยพลังบางอย่าง ฉันต้องการให้เธอจัดประชุมกับผู้อำนวยการโรงเรียนภายใน1 ชั่วโมง เลขาพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่ฟัง สายถูกตัดทันที เคหันกลับไปมองลูกสาวอีกครั้ง เด็กตัวเล็กๆที่ไม่เคยร้องขออะไร ที่ต้องอดทนมากเกินไป เขาไม่ใช่แค่พ่ออีกต่อไป เขาคือเกราะป้องกันของเธอ คือคนที่จะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเธอได้อีก แสงแดดยามเย็นส่องเข้ามาผ่านผ้าม่าน จับที่ใบหน้าของมินตรา แม้ในความเงียบ แต่เขารู้ดีว่า เสียงนั้นยังคงอยู่ในใจเธอ และเขาจะไม่มีวันลืมเสียงเหล่านั้นเช่นกัน รถเบนซ์สีดำจอดสนิทหน้าประตูโรงเรียน เขาก้าวลงจากรถ สูทสีเทาเข้มเรียบกริบ รองเท้าหนังแวววาว แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เจ้าหน้าที่หน้าโรงเรียนรีบโค้งทักทาย เขาไม่ตอบ เพียงเดินตรงไปยังอาคารฝ่ายบริหาร ทุกก้าวของเขา หนักแน่น เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เมื่อเปิดประตูห้องประชุม ผู้อำนวยการโรงเรียน และครูอีกสองคน ลุกขึ้นยืนต้อนรับทันที เขาไม่พูดคำทักทาย เพียงหยิบกิ๊บติดผมออกจากกระเป๋า วางไว้บนโต๊ะ และเปิดไฟล์เสียง ห้องทั้งห้องเงียบสนิท เสียงครูหญิงคนนั้นดังขึ้นชัดเจน คำพูดทุกคำ เสียงหัวเราะเหยียดหยัน เสียงล้อเลียนจากเด็กคนอื่น และเสียงสะอื้นเบาๆของมินตรา ไม่มีใครกล้าขยับตัว ผู้อำนวยการเริ่มหน้าเสีย สีหน้าซีดเผือด เขาเงยหน้าขึ้น สายตากดดันราวกับคมมีด นี่คือสิ่งที่ลูกสาวผมต้องเผชิญทุกวัน น้ำเสียงของเขายังคงราบเรียบ แต่เย็นจนชวนขนลุก นี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่า การเรียนรู้ ใช่หรือไม่ ครูคนนั้นเริ่มตัวสั่น พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เขายกมือขึ้นห้าม ไม่ต้องอธิบาย ผมไม่ต้องการคำแก้ตัว เขาหยุดพูด แล้วหยิบเอกสารอีกชุดออกมาวางตรงหน้า นี่คือคำฟ้องร้อง และนี่คือตัวแทนจากสื่อที่จะมาถึงในอีก10 นาที ทุกสายตาในห้องเบิกกว้าง ไม่มีใครคาดคิด ว่าเขาจะลงมือเร็วขนาดนี้ เขาเลื่อนเก้าอี้ออก ลุกขึ้นอย่างสง่างาม ก่อนจะหันหลังกลับ และพูดประโยคสุดท้ายโดยไม่หันหน้าไปมองจำเสียงร้องไห้ของเด็ก7 ขวบไว้ให้ดี เพราะมันคือเสียงของความเงียบที่พวกคุณไม่เคยได้ยิน เขาเดินออกจากห้องประชุม บรรยากาศเบื้องหลังหนักอึ้ง ราวกับพายุที่เพิ่งพัดผ่าน โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นเบาๆ เป็นข้อความจากเลขา สื่อมวลชนมาถึงแล้วรออยู่หน้าประตูใหญ่ เขาเพียงพิมพ์ตอบ ให้เข้ามา เสียงล้อรองเท้ากระทบพื้นทางเดิน ก้องในอาคารเงียบๆ เขาไม่หยุด ไม่หันหลังกลับ เด็กนักเรียนบางคนที่เดินผ่าน ชะลอฝีเท้า ก้มหัวให้เงียบๆ ราวกับรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อเขาออกมาถึงหน้าตึก กล้องนับสิบจ่อเข้าหา เสียงชัตเตอร์ดังระรัว ไมโครโฟนหลายตัวพุ่งมาที่เขา เขาหยุดนิ่ง เงยหน้าขึ้น มองตรงไปยังกล้องด้วยสายตาแน่วแน่ วันนี้ผมมาในฐานะพ่อ ไม่ใช่เศรษฐีไม่ใช่นักธุรกิจ ลูกสาวผมคือหนึ่งในเด็กนับพันที่ถูกละเลย ถูกทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจในนามของการศึกษา เสียงนักข่าวเงียบ ทุกคำของเขากระทบใจ ผมจะไม่ยอมให้ความเงียบกลืนกินเสียงของเด็กอีกต่อไป และผมจะไม่หยุดจนกว่าระบบนี้จะเปลี่ยน เขาหยิบกิ๊บติดผมเล็กๆจากกระเป๋า ยกขึ้นให้กล้องจับภาพ นี่คือเครื่องมือที่เปิดโปงความจริง ภาพของกิ๊บเล็กๆถูกจับอยู่กลางจอ วัตถุธรรมดา แต่แบกรับเสียงเจ็บปวดของเด็กทั้งโรงเรียน นักข่าวเริ่มพิมพ์ เสียงรายงานสดเริ่มกระจาย และที่หน้าจอโทรทัศน์ทั่วประเทศ ชื่อของมินตรา ถูกกล่าวถึงครั้งแรก ไม่ใช่ในฐานะลูกของเศรษฐี แต่ในฐานะเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กล้าสะท้อนเงาของระบบที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามมาก่อน ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คลิปเสียงจากกิ๊บติดผม กลายเป็นข่าวใหญ่ แพร่กระจายบนโซเชียลมีเดีย ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั่วประเทศ ผู้คนต่างตกใจ บางคนร้องไห้ บางคนโกรธ มีผู้ปกครองนับร้อย เริ่มตั้งคำถามกับโรงเรียนของลูกตัวเอง เริ่มเปิดใจฟังเสียงที่เคยเงียบ หน้าประตูโรงเรียน มีผู้ปกครองมายืนรอ หลายคนอุ้มลูกแน่น บางคนโทรแจ้งสื่อ บางคนจ้องมองตึกเรียน ด้วยสายตาไม่ไว้ใจเหมือนก่อน เจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการ เข้าตรวจสอบทันที เอกสารบางอย่างถูกยึด กล้องวงจรปิดถูกเปิดตรวจย้อนหลัง ภายในห้องพักครู ครูหญิงคนนั้น นั่งกุมหัว ดวงตาไร้ประกาย ถูกเชิญออกจากตำแหน่งทันที ส่วนผู้อำนวยการ ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน พร้อมคำสั่งพักงาน บนโต๊ะข่าว ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็ก ร่วมกันวิเคราะห์คลิปเสียง พูดถึงบาดแผลที่มองไม่เห็น ที่ฝังลึกในใจของเด็กอย่างมินตรา ในคฤหาสน์เงียบสงบ มินตรานั่งอยู่บนโซฟา มีตุ๊กตาหมีในอ้อมแขน ทีวีเปิดค้างไว้ เสียงข่าวอ่านชื่อเธอชัดเจน เธอหันไปมองพ่อ ถามเบาๆด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย หนูทำผิดหรือเปล่าคะ เขานิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะคุกเข่าลงข้างเธอ มองเข้าไปในดวงตาใสๆที่ยังเต็มไปด้วยคำถาม หนูไม่ผิดเลยลูก สิ่งที่ผิดคือสิ่งที่เขาทำกับหนูต่างหาก มินตรากับพริบตาช้าๆ เหมือนยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอเห็นบางอย่างในแววตาพ่อ ความจริงใจ ความอ่อนโยน และคำสัญญาที่ไม่มีวันถูกละเลยอีก เธอพยักหน้าเบาๆ และครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ เธอยิ้มเล็กๆ เขายกมือลูบผมเธอเบาๆ ไม่พูดอะไรอีก เพราะบางครั้ง การปกป้อง ไม่ต้องการคำพูด แค่การยืนอยู่ตรงนั้น ในวันที่ลูกกลัว ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนโลกใบหนึ่งให้ปลอดภัยขึ้นอีกครั้ง แสงแดดอุ่นส่องลอดผ่านหน้าต่าง จับที่ใบหน้าของมินตรา เธอเอนตัวพิงพ่อ ดวงตาค่อยๆปิดลง แม้หัวใจจะยังไม่หายเจ็บ แต่ความรู้สึกปลอดภัย เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ วันรุ่งขึ้น เขาพาเธอไปยังโรงเรียนใหม่ ที่มีครูผู้เข้าใจ และเพื่อนๆที่ยิ้มให้กันอย่างบริสุทธิ์ มินตรากระชับมือพ่อแน่น ก่อนก้าวขาเล็กๆเข้าไปในรั้วโรงเรียน เขามองตาม ยืนอยู่ตรงนั้นจนลูกสาวหายลับตา ในอกยังแน่นอยู่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความตั้งใจ ที่จะเปลี่ยนไม่ใช่แค่ชีวิตของลูกตัวเอง แต่ของเด็กอีกนับไม่ถ้วน เขากลับขึ้นรถ เปิดคอมพิวเตอร์ ติดต่อมูลนิธิ เริ่มต้นโครงการช่วยเหลือเด็กที่ถูกละเมิดในโรงเรียน วางแผนสร้างแพลตฟอร์มให้เด็กพูด โดยไม่ต้องกลัว โดยไม่ต้องเงียบ ในขณะเดียวกัน มินตรานั่งอยู่ในห้องเรียนใหม่ ครูถามคำถามง่ายๆ เธอยกมือขึ้น แม้เสียงยังเบาแต่ชัดเจน หนูอยากตอบค่ะ เด็กข้างๆหันมายิ้มให้เธอ ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ ไม่มีคำดูถูก แค่รอยยิ้มเล็กๆ ที่เปลี่ยนความรู้สึกไปทั้งวัน ช่วงพักกลางวัน เธอหยิบข้าวกล่องขึ้นมา มองไปรอบตัว แล้วเธอก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เดินเข้าไปหากลุ่มเด็กอีกโต๊ะ ยิ้มเขินๆ เรานั่งด้วยได้ไหม เด็กหญิงอีกคนพยักหน้า เลื่อนที่ให้อย่างเต็มใจ มินตรานั่งลง หัวใจเต้นเร็ว แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะเธอเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้ อาจไม่เย็นชาเหมือนที่เคยคิดอีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆลอยตามลม ใบไม้ในสนามแกว่งไกว แสงแดดยามบ่ายทาบทับบนโต๊ะกลางสนาม มินตรานั่งทานข้าวไป พูดคุยกับเพื่อนใหม่ทีละคำ แม้จะยังลังเล แต่รอยยิ้มเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ครูประจำชั้นเดินผ่าน หยุดมองเธอชั่วครู่ ยิ้มให้ด้วยแววตาอบอุ่น ไม่มีการตัดสิน ไม่มีคำตำหนิ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอเปิดประตู รีบวิ่งเข้าไปในอ้อมกอดพ่อ วันนี้หนูมีเพื่อนแล้วนะคะ เขาก้มลง กอดเธอแน่น กลิ่นแชมพูเด็ก กลิ่นของความสุขแท้จริง เก่งมากเลยลูก เขากระซิบเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น แววตาสดใส คุณครูคนนี้ใจดีมากค่ะหนูไม่กลัวแล้ว เขาไม่ได้ตอบทันที แต่แอบหันหน้าไปอีกด้าน เช็ดหยดน้ำตาเล็กๆที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้น มินตรานั่งวาดรูป สีไม้กระจายเต็มโต๊ะ ในภาพมีตัวเธอ มีพ่อ และมีโต๊ะเรียนเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ รอบข้างมีเด็กหลายคน ทุกคนยิ้ม ไม่มีใครร้องไห้ เขามองภาพนั้น หัวใจอบอุ่น มันไม่ใช่แค่ภาพเด็กวาดเล่น แต่มันคือความหวัง ความหวังว่า หากมีใครสักคนกล้าหยุดฟังเสียงของเด็ก หากมีผู้ใหญ่สักคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง โลกนี้ก็อาจกลายเป็นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจเล็กๆเหล่านี้อีกครั้ง ค่ำคืนนั้น อากาศเย็นลงเล็กน้อย มินตรานั่งอยู่ริมหน้าต่าง สายลมพัดผ้าม่านปลิวเบาๆ เธอเงยหน้ามองดาว มือเล็กๆกอดตุ๊กตาหมีไว้แน่น พ่อเดินเข้ามาช้าๆ นั่งลงข้างเธอ วางผ้าห่มคลุมไหล่ลูกสาว ทั้งสองคนเงียบ แต่ใจกลับพูดกันได้โดยไม่ต้องใช้คำ หนูไม่กลัวแล้วใช่ไหม เขาถามเบาๆ มินตรายิ้ม ดวงตาสะท้อนแสงดาว หนูมีพ่อแล้ว คำพูดเรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจเขาสั่นไหว เธอไม่ได้พูดว่าพ่อปกป้องหนู เธอไม่ได้พูดว่าหนูรอดแล้ว เธอพูดว่าหนูมีพ่อ เพราะสำหรับเด็กคนหนึ่ง การมีใครสักคนอยู่ข้างๆสำคัญพอจะเปลี่ยนโลกทั้งใบ เขากอดเธอแน่น ไม่มีคำสัญญา ไม่มีแผนการใหญ่โต มีเพียงความเงียบ และความรักที่ไม่ต้องพิสูจน์ แสงไฟในห้องค่อยๆดับลง เสียงลมหายใจของมินตราเบาลงเรื่อยๆ หลับในอ้อมแขนที่ปลอดภัยที่สุดของเธอ และในความมืดที่เงียบสงบ เสียงร้องไห้ในกิ๊บติดผม ได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว แต่บทเรียนจากมัน จะไม่เงียบอีกต่อไป มันจะถูกเล่าต่อ จะถูกฟัง และจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครอีกหลายคน ลุกขึ้น เพื่อปกป้องเสียงของเด็กคนหนึ่ง เสียงที่เคยเล็ก แต่ตอนนี้ ดังกว่าที่เคยเป็น